สวัสดีครับทุกคน นี่คือโครงการ Intercontinental Residences หัวหินของ Proud Real Estate ครับ โครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการระดับท็อปของย่านหัวหินเลยนะครับ ราคาเฉลี่ยต่อตารางเมตรของโครงการคือ สองแสนหกหมื่น บาทครับ ตัวโครงการก็ทำมา สองร้อย กว่าห้อง แต่ในปัจจุบันเหลือขายอยู่ไม่ถึง สิบ ห้องครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในโครงการที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในช่วงเวลานี้ครับ ทั้งๆที่ผ่านสถานการณ์โควิดมาด้วยนะครับ ทำไมโครงการนี้ถึงประสบความสำเร็จและได้รับการตอบรับดี มาครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูโครงการนี้ด้วยกันครับ ก่อนจะไปดูตัวโครงการผมอยากจะเล่าเรื่องของทำเลให้ฟังก่อนครับ นี่คือสถานีรถไฟหัวหินครับ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการพัฒนาหัวหิน ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นบ้านตากอากาศ เป็นเมืองที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบันครับ แต่เดิมหัวหินก็เป็นแค่หมู่บ้านชาวประมงที่มีหาดทรายยาวๆเท่านั้นเอง จนพอมีการเริ่มสร้างทางรถไฟสมัยรัชกาลที่ห้าครับ และทางรถไฟลงใต้ก็จะผ่านตัวหัวหินด้วยทำให้เจ้านายหลายคนเนี่ยมาเห็นความงามตามธรรมชาติของชายหาดหัวหินครับ ซึ่งลักษณะเด่นของหาดหัวหินตั้งแต่ตอนนั้นก็คือ มันเป็นหาดที่มีทรายขาวละเอียด และมีน้ำทะเลที่ตื้นเหมาะกับการเล่นน้ำอย่างปลอดภัยครับ ซึ่งตัวทางรถไฟจะขนานกับตัวชายหาดครับ ระยะทางจากสถานีรถไฟไปจนถึงชายหาด มีระยะทางไม่ถึง เก้าร้อย เมตร ซึ่งในยุคบุกเบิกเจ้านายชั้นสูงและคนที่มีเงิน ก็จะลงไปซื้อที่ติดชายหาด แล้วก็พัฒนาเป็นบ้านตากอากาศที่อยู่ไม่ไกลจากตัวสถานีรถไฟนี้ครับ ส่วนชุมชนตัวเมืองหัวหิน ก็จะอยู่ตรงกลางระหว่างชายหาดกับสถานีรถไฟครับ ตั้งแต่ยุคนั้นหัวหินก็เริ่มมีการพัฒนา facility ต่างๆ เพื่อการท่องเที่ยวอย่างพวกโรงแรมรถไฟและโรงแรมอื่นๆที่อยู่ภายในชุมชน รวมไปถึงสนามกอล์ฟที่อยู่ติดกับสถานีรถไฟ อันเป็นสนามกอล์ฟยุคแรกๆที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อร้อยปีที่แล้วครับ ปัจจุบันคนเขาไม่ได้เดินซื้อของกันตามตลาดแล้วนะครับ แต่ศูนย์กลางอารยธรรม ความเจริญและความอุดมสมบูรณ์ มันถูกย้ายไปอยู่ในห้างแทนครับ และห้างที่เป็นห้างดั้งเดิมเป็นห้างสำคัญของคนหัวหินมานานก็คือ Market Village ครับ ก่อนที่จะมีห้างใหม่อย่าง Bluport มาเปิดใกล้ๆกันครับ ตัวโครงการจะอยู่ตรงข้ามกับ Market Village โดยที่ข้ามสะพานลอยมาก็เจอเลยครับ ซึ่งถือว่าเป็นทำเลที่สะดวกและ prime มากๆในย่านนี้ครับ แต่จริงๆแล้วในเรื่องของทำเลเขามีดีกว่านั้นอีก เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ที่ดินโครงการจะเป็นแนวยาวจากติดถนนฝั่งตรงข้าม Market Village ลากยาวมาติดหาดตรงจุดนี้เลยนะครับ ชายหาดหัวหินได้รับความนิยมมาเนิ่นนาน เพราะเป็นชายหาดที่ขาวสะอาดทอดแนวยาวครับ น้ำบริเวณชายหาดก็ตื้น รวมถึงในช่วงที่ไม่ใช่หน้ามรสุม ตัวน้ำทะเลก็จะใสน่าเล่นมากครับ แต่ความที่ชายหาดมันมีแนวยาวมาก ถ้าเกิดว่าเรานับตั้งแต่วังไกลกังวล ลากยาวไปจนถึงตัวเขาตะเกียบทางฝั่งนู้น ตัวชายหาดจะมีความยาวราวๆแปดกิโลเลยครับ ซึ่งแต่ละจุดแต่ละช่วงมันก็จะมีความสวยงามน่าใช้งานแตกต่างกันไปครับ ตรงจุดที่ตั้งของตัวโครงการก็จะเป็นช่วงกลางๆของชายหาดหัวหินนะครับ ซึ่งบริเวณรอบๆข้างๆโครงการเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยโรงแรมที่พักระดับหรูครับ รวมไปถึงพวกคอนโดมิเนียม พวกบ้านพักตากอากาศที่อยู่ในระดับ luxury ด้วย ทุกคนก็เลยช่วยกันดูแลเรื่องของความปลอดภัย ความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยบริเวณชายหาดนี้ค่อนข้างที่จะดีครับทำให้บริเวณชายหาดตรงนี้มันถือว่าเป็น prime location ที่น่าใช้งานครับ และตัวทำเลนี่แหละที่เป็นหัวใจสำคัญที่สุดที่ทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จครับ ตัวโครงการจะเป็นโครงการ freehold นะครับ โดยตั้งอยู่บนเนื้อที่ดินประมาณ เจ็ดไร่ครึ่งครับทำออกมาเป็น สองร้อยสามสิบแปด unit โดยเขาแบ่งออกมาเป็น เก้า อาคารครับ อาคารด้านหน้าสุดจะเป็นอาคารสูง เจ็ด ชั้น หนึ่ง อาคาร ส่วนอาคารที่เหลือจะเป็นอาคาร สี่ ชั้นอีก แปด อาคารครับ งานออกแบบของที่นี่จะค่อนข้างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ที่นี่จะใช้สตูดิโอโซดาเป็นผู้ออกแบบงาน architect ทั้งหมด โดยโซดาเนี่ยเขาจะมีความชำนาญเฉพาะตัวในเรื่องของการผสมผสานงานออกแบบอาคารสมัยใหม่ เข้ากับแนวศิลปะแบบไทยๆครับ รูปแบบของงานสถาปัตยกรรมจะอิงมาจากพระราชนิเวศมฤคทายวัน ซึ่งเป็นที่ประทับแปรพระราชฐานช่วงฤดูร้อนของพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกครับ ซึ่งพระราชนิเวศมฤคทายวันนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการเริ่มบุกเบิกพัฒนาพื้นที่ในย่านหัวหิน จากหมู่บ้านชาวประมงธรรมดาธรรมดาให้ค่อยๆกลายเป็นที่พักตากอากาศแบบที่มันเป็นอยู่ในปัจจุบันครับ เวลาเราขับรถเข้ามาที่โครงการก็จะมีจุด drop area ติดกับตัวล็อบบี้ตรงนี้ครับ ซึ่งพอเราเอาของลงแล้วเนี่ยเราสามารถจะวนรถลงไปจอดที่ชั้นใต้ดินได้เลย ส่วนตัวข้าวของอะไรต่างๆ สามารถที่จะให้ทาง butler เขาเอาของขึ้นรถ buggy ไปส่งที่ตัวห้องของเราได้ ไม่ต้องถือเข้าไปเองครับ เราจะจอดรถตรงนี้แล้วลงพร้อมกันหมด แล้วให้ทาง butler เขาขับรถไปจอดชั้นใต้ดินให้ก็ยังได้ครับ ส่วนเวลาเรามีคนขับรถมาเราก็ drop ลงตรงนี้ และที่นี่เขามีห้องสำหรับให้คนขับรถพักผ่อนอยู่ที่ด้านล่างด้วย โดยรองรับคนขับรถได้สี่คนครับ ส่วนตัว maid ถ้าเกิดว่ามาด้วย ก็จะมีห้องสำหรับให้ maid นอนอีกหนึ่งห้อง สามารถรองรับ maid ได้สี่คนครับ ทั้งสองห้องมีห้องน้ำในตัวครับ ในส่วนของล็อบบี้ก็จะมี service นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ทาง butler เขาจะคอย standby ให้บริการเรา ส่วนถัดมาตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ของ concierge ครับ ก็จะเป็นมาตรฐานระดับโรงแรม ห้า ดาวนะครับ โดยเขาจะให้บริการอยู่ที่นี่ตั้งแต่ แปด โมงเช้าถึง ห้า ทุ่มเลยครับ บริการที่มีให้ก็แทบจะครอบคลุมเหมือนกับบริการในโรงแรมดีๆครับ ตั้งแต่เรียก maid มาทำความสะอาดห้อง ไปจนถึงเรียก therapist มาทำสปาในห้องสปาส่วนตัวได้ครับ ส่วนตรงนี้เขาจะมีบริการ shuttle service ด้วยนะครับ ซึ่งก็จะให้บริการเป็นรอบครับ บริการของทางโครงการจะมีทั้งบริการแบบ standard มาตรฐานที่มีให้ลูกบ้านทุกคนอยู่แล้ว อย่างเช่นตัว Butler Concierge แต่เขายังมีบริการอย่างอื่นที่เราสามารถจ่ายเงินเพิ่มเติมได้ด้วยครับ เช่นบริการ In-room Dining บริการ Personal Trainer บริการ Spa Treatment รวมไปถึงบริการ Babysitter เวลาเราอยากจะออกไปดินเนอร์นอกบ้านกับแฟน นอกจากนี้ความที่ที่นี่คือ Intercon ครับ ลูกบ้านทุกคนก็เลยได้รับสิทธิพิเศษของ ไอ เอช จี Reward Club ด้วย ซึ่งจะได้สิทธิ์ระดับ Diamond Elite เลยนะครับ แล้วก็ยังได้เป็นสมาชิกของ Proud Privilege ด้วยครับ ตัว service ก็ถือเป็นอีกหนึ่งความแตกต่างที่ทำให้ตัวโครงการได้รับการตอบรับที่ดีครับ ถัดจากส่วนของล็อบบี้มาก็จะกลายเป็นพื้นที่ส่วนกลางที่เขาจัดออกมาให้เยอะครับ ซึ่งส่วนกลางของเขาอ่ะจะแยกกระจาย facility ออกไปในหลายจุด เดี๋ยวผมพาไปดูทีละจุดครับ พื้นที่ส่วนกลางห้องแรกที่อยากจะพามาดูก็คือห้อง library ครับ ห้อง library จะอยู่ใกล้ๆ แทบจะเรียกว่าติดกับส่วนของล็อบบี้เลยนะครับเขาจะจัดพื้นที่นั่งกระจายกันให้เราสามารถที่จะมานั่งพร้อมๆกันได้หลายๆคน แล้วก็จะมีห้อง game room อยู่ติดกันทางด้านนี้ด้วยครับ งานออกแบบพื้นที่ภายในทั้งหมดของตัวโครงการเนี่ยเขาจะใช้ พี ไอ เอ นะครับ ซึ่ง พี ไอ เอ จะเชี่ยวชาญในเรื่องของการออกแบบแนวหรูๆและคลาสสิกแบบนี้อยู่แล้วครับ พื้นที่สวนตรงกลางถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ตัวโครงการนี้น่าอยู่นะครับ ตัวโครงการเนี่ยเขาจะให้น้ำหนักกับพื้นที่ส่วนกลางตรงนี้มาก โดยจัดเตรียมพื้นที่สีเขียวตรงกลางไว้ ตั้งแต่ด้านหน้าถัดจากส่วนของล็อบบี้มาลากยาวไปจนถึงตัวหาดเลยครับ ตัวสวนของที่นี่เขาจะใช้ พี แอล เอ ซึ่งเป็น Landscape Architecture เจ้าใหญ่เจ้าหนึ่งของประเทศไทย เป็นผู้ออกแบบครับ ซึ่งก็จะออกแบบให้มีพวกไม้พุ่ม แล้วก็ไม้ยืนต้นสูงๆ เพื่อสร้าง Privacy ให้กับอาคาร สอง อาคาร เวลาเปิดหน้าต่างออกมาเนี่ยจะแทบมองไม่เห็นกันและกันเลยครับ โดยจะเห็นเป็นพื้นที่สวน เป็นพื้นที่สีเขียว เป็นต้นไม้ เป็นสระแบบนี้ซะเป็นส่วนใหญ่เลยครับ ตรงจุดที่ผมเดินอยู่ตรงนี้เราจะเห็นว่ามันมี water feature หรือน้ำตื้นๆ อยู่สองฝั่งครับ พื้นที่ตรงกลางเนี่ยเขาจำลองออกมาให้เหมือนเราเดินผ่านสะพาน ซึ่งตรงนี้มันมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆครับ โดยที่พื้นของน้ำเนี่ยจะเป็นกระจกใสๆครับ แล้วเปิดเป็นช่องแสงให้แสงธรรมชาติส่องผ่านน้ำ เราจะได้เอฟเฟกต์ของแสงที่ส่องผ่านคลื่นของน้ำลงไปยังห้องยิมด้วยครับ ถัดจากส่วนของ Water Feature เมื่อกี้มา ก็จะมีพื้นที่กดเดินลงไปยังพื้นที่ห้องข้างล่างที่เป็นห้องใต้ดินนะครับ มันคือห้องที่เรียกว่า Hidden Gym ครับ ก็คือยิมที่แอบซ่อนอยู่ใต้สวนนั่นแหละครับ ก่อนจะเข้าไปยังส่วนของ Hidden Gym เขาครับ จะให้ดูพื้นที่ด้านหน้ายิมก่อน พื้นที่ด้านหน้ายิมอ่ะเขาจะทำเป็น Rock Climbing Wall นะครับ ก็คือเป็นหน้าผาจำลองให้เราสามารถที่จะมาฝึกปีนหน้าผาตรงนี้ได้ครับ ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าเรามีความชำนาญในระดับหนึ่งเราสามารถที่จะปีนเล่นเองได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเพิ่งจะหัดเล่นหรือมีเด็กมาด้วยเนี่ยแนะนำให้ประสานกับทาง Concierge เพื่อเรียกเทรนเนอร์มาช่วยดูแลดีกว่าครับ ตัวยิมจะเป็นพื้นที่ส่วนตัวของลูกบ้านนะครับ ซึ่งเวลาเราจะเข้าออกอ่ะจะต้องใช้บัตรที่เขามีให้กับลูกบ้านทุกคนอ่ะแตะตรงนี้ครับแล้วถึงจะเปิดประตูเข้าไปใช้งานในส่วนของยิมได้ครับ ตัวยิมของที่นี่จะใช้งานพร้อมกันได้ สิบ คนสบายๆนะครับ โดยอุปกรณ์ที่เขาใส่มาให้จะเป็นของทาง Technogym ซึ่งเป็นอุปกรณ์ระดับ high class ที่ใช้กันในฟิตเนสที่เป็น commercial use ครับ ส่วนการใช้งานยิมถ้าเราต้องการมี personal trainer มา train ส่วนตัว ก็สามารถที่จะประสานเรียก personal trainer มาช่วยเราออกกำลังกายได้เหมือนกันครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นส่วนที่ private ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับ เขาจะมีประตูกั้นชุดนี้ครับ ซึ่งพอเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะเจอห้อง spa room ครับ ห้องนี้จะเป็นห้องส่วนตัวนะครับ ซึ่งก็จะมีประตูกั้น เปิดเข้ามาเนี่ยเราสามารถที่จะเรียก therapist มาทำสปาส่วนตัวที่นี่ได้ ด้านในจะมีอุปกรณ์สปาครบชุดนะครับ รวมถึงมีห้องน้ำที่อาบน้ำได้แยกไว้ให้ใช้ต่างหากอีกห้องหนึ่งไปเลยครับ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแยกชายหญิงครับ ซึ่งภายในจะมีล็อกเกอร์ มีห้องอาบน้ำ รวมไปถึงมีห้อง steam แยกไว้ให้ใช้งานด้วยครับ การเข้ามาใช้งานของพื้นที่ห้องนี้ เราสามารถที่จะ access ผ่านประตูเข้าออกตรงนี้ก็ได้นะครับ และสามารถที่จะประสานผ่านทาง concierge เพื่อที่จะปิดห้องสปาไว้ใช้ส่วนตัวได้ครับ พื้นที่สวนตรงกลางเนี่ยจะมีสระว่ายน้ำเยอะมากเลยนะครับ โดยสระว่ายน้ำจะกระจายอยู่ทั้งสองฝั่ง และจะมีห้องหลาย ๆ ห้องที่สามารถที่จะเป็น pool access ลงมาที่สระว่ายน้ำได้ด้วย ซึ่งก็จะเป็นเฉพาะห้องชั้นหนึ่งนะครับ ส่วนตัวสระเนี่ยก็จะมีพวก water feature รวมถึงน้ำตก สลับสลับให้มันมีซีนที่ไม่ซ้ำกัน พื้นที่ของสระว่ายน้ำทั้งหมดที่โครงการนี้มีอยู่ที่ประมาณ สองพัน ตารางเมตรเลยครับ ซึ่งถือว่าเป็นโครงการที่ให้สระว่ายน้ำมาเยอะมากครับ พื้นที่ของสวนภายในอ่ะจะสุดที่บริเวณเขตที่เราเห็นที่เขากั้นออกมาเป็นเหมือนกำแพงเตี้ยๆตรงนี้ครับ ตรงนี้จะมีต้นมะขามเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ที่พื้นที่บริเวณนี้มาตั้งแต่แรกเลยครับ ตัวโครงการเขารักษาไว้ไม่ได้ขุดล้อมออกไปนะครับ แล้วก็ทำออกมาเป็นพื้นที่นั่งเล่น outdoor ให้ลูกบ้านได้นั่งใช้งานในบริเวณใต้ต้นมะขามตรงนี้ครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะทำออกมาเสมือนกับเป็นจุดสิ้นสุดของพื้นที่สวนภายในทั้งหมดครับ พอพ้นจากส่วนตรงนี้ออกไป มันจะกลายเป็นพื้นที่ Facility อีกชุดหนึ่งแล้วครับ ถัดจากแนวต้นมะขามใหญ่มา ก็จะกลายเป็นพื้นที่อีกโซนหนึ่งที่เขาเรียกว่า Beach Front Facility ครับ พื้นที่ตรงจุดนี้จะมีโซนการใช้งานแยกกัน สาม ส่วนครับ ส่วนแรกก็คือตัวสระว่ายน้ำที่เป็น lap pool ว่ายน้ำได้จริงจัง เป็นสระระบบเกลือนะครับ ส่วนที่อยู่ข้างกันทางด้านนี้จะเรียกว่า Beach Pavilion ครับ จะเป็นพื้นที่ที่เขาออกแบบมาให้เหมือนเป็นศาลาที่เราพาครอบครัวพาเพื่อนๆมาปาร์ตี้หรือนั่งทานข้าวร่วมกันตรงนี้ได้ โดยเราสามารถที่จะเรียกเชฟมาทำอาหารให้เราทานที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ เขามีเครื่องครัวและอุปกรณ์ครบครับ ส่วนปลายสุดของสระเนี่ยก็จะเป็น private beach ที่ทางโครงการเขาทำเป็นชายหาดส่วนตัวขึ้นมาให้ครับ พื้นที่ชายหาดที่เขาทำมายังอยู่ในเนื้อที่ดินของตัวโครงการนะครับ ไม่ได้ไปรบกวนพื้นที่สาธารณะครับ แต่ตรงนี้จะเป็นจุดที่เป็น private มีรปภดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเราสามารถที่จะมานอนเล่นนั่งเล่นหรือใช้งานบริเวณหาดตรงนี้ได้เลยครับ ส่วนที่เป็น value สูงสุดของโครงการนี้ก็คือการที่ตัวโครงการมีที่ดิน ติดกับชายหาดแล้วมีประตูทางเข้าออก access ลงชายหาดได้เลยครับ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็น location ที่สำคัญมากๆ เพราะด้านหนึ่งของตัวโครงการติดถนนเพชรเกษมที่ตรงข้ามกับ Market Village อันถือว่าเป็น prime location ของย่านนี้แล้วครับ ในขณะที่อีกด้านหนึ่งก็เปิดลงมาเจอชายหาดหัวหิน ในบริเวณที่เป็น prime location ของตัวชายหาดด้วยครับ ตรง beachfront ของโครงการมีของดีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนดูครับ ตรงนี้จะมีประตู Access ออกมายังพื้นที่ข้างๆ ซึ่งก็คือ วัน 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 Social Club ครับ จะเป็นเหมือนกับร้านอาหารและคาเฟ่ครับ เขาจะเปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม ก็จะมีพื้นที่ให้นั่งเล่น รวมถึงมีการจัด landscape ให้เราสามารถพาน้องหมาน้องแมวมาเดินเล่นได้ครับ ด้านบนอาคารที่เราเห็นจะเป็นคาเฟ่ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ตัวอาคารของ วัน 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 Social Club อ่ะจะเป็นแนว colonial นะครับ ก็จะมีพวกขนมเครื่องดื่มอาหารให้บริการครับ เราสามารถที่จะมาทานได้ตั้งแต่เช้าไปจนถึงค่ำเลยครับ ตัว วัน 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 Social Club จะอยู่ในเครือ ไอ เอช จี ครับ ดังนั้นลูกบ้านเวลามาใช้งานจะได้ส่วนลดประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยครับ ก่อนที่ผมจะพาทุกคนไปดูห้องขออธิบายเรื่องวิวนิดหนึ่งครับ ตัวโครงการในปัจจุบันเวลาพัฒนาติดหาดหัวหินเนี่ยเขาจะมีกฎระเบียบข้อบังคับในเรื่องของความสูงของอาคารครับ เพื่อไม่ให้แนวของอาคารเนี่ยมันบังวิวอาคารอื่นๆที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงครับ คือจุดประสงค์ของกฎหมายฉบับนี้ก็คืออยากจะให้ทุกคนที่อยู่ในบริเวณย่านใกล้ชายหาด สามารถอยู่ด้วยกันได้โดยที่ไม่มีปัญหาเรื่องบังวิวกันครับ ซึ่งข้อจำกัดนี้ทำให้ในระยะที่อยู่ใกล้ชายหาดจะสร้างอาคารสูงได้ไม่เกิน สี่ ชั้น แบบที่โครงการเขาทำครับ ส่วนในระยะที่ไกลออกไปเราก็สามารถที่จะสร้างอาคารสูงได้ในระดับ เจ็ด ชั้นครับ ซึ่งทำให้ทุกโครงการที่พัฒนาใหม่ภายใต้กฎหมายนี้ จะไม่สามารถสร้างอาคารสูงติดชายหาดได้เหมือนในสมัยอดีตครับ ซึ่งอันนี้มันมีทั้งผลดีผลเสียนะครับ ผลเสียก็คือต่อไปที่ดินในบริเวณใกล้ๆชายหาด พอมันพัฒนาเป็นโครงการอาคารสูงไม่ได้ มันก็จะทำให้ต้นทุนของราคาการพัฒนาอสังหามันสูงขึ้นเป็นเงาตามตัว เพราะมันใช้ประโยชน์จากที่ดินได้น้อย รวมถึงวิวทะเลจากอาคารสูงมันก็จะหาได้ยากขึ้นครับ แต่ข้อดีของการบังคับให้สร้างเป็นอาคารเตี้ยก็คือ มันจะทำให้มีความหนาแน่นน้อยครับ รวมถึงมันจะให้อารมณ์ที่เหมือนเราอยู่บ้าน มากกว่าเหมือนอยู่ในตึกด้วยครับ มาดูห้องกันบ้างครับ ห้องของที่นี่ที่ผมพามาดูจะไม่ใช่ห้องตัวอย่างนะครับ แต่เป็นห้องขายจริงเลยครับ โดยตัวห้องที่ยังเหลือขายอยู่จะมีอยู่ไม่ถึง สิบ ห้องครับ ห้องขนาดเริ่มต้นของที่นี่จะเป็นห้อง one bedroom ขนาด สี่สิบสี่จุดห้าแปด ตารางเมตรครับ ซึ่งเขาขายอยู่ แปดจุดแปด ล้านบาท แล้วก็ไม่มีห้องอื่นให้เลือกนะครับ เพราะห้อง one bedroom เหลือห้องนี้ห้องเดียวครับ ห้องไซส์ถัดมาจะเป็นห้อง two bed ครับ ซึ่งห้อง two bed จะเหลือขายอยู่ ห้า ห้องครับ ตัวห้องขนาดเริ่มต้นที่ยังเหลือขายจะอยู่ที่ แปดสิบจุดสองสอง ตารางเมตรครับ ราคาขายของห้อง two bed ของที่นี่จะอยู่ที่ สิบเก้า ล้านบาทครับ ห้องไซส์ใหญ่สุดที่ยังมีเหลือขายอยู่จะมีอยู่ สาม ห้องครับ เป็นห้อง three bed ทั้งหมดเลยนะครับ ห้อง three bed จะมีอยู่ สอง แบบนะครับ ก็คือแบบ simplex ธรรมดาขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสองสอง ตารางเมตร ราคาขายจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ด ล้านบาทครับ ส่วนห้องที่ผมจะพาทุกคนมาดูในวันนี้จะเป็นห้อง duplex แบบ three bedroom นะครับ ซึ่งห้องนี้จะมีขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ตารางเมตรครับ เขาขายราคา ห้าสิบเก้า ล้านบาท ขายแบบ full fur ได้เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นที่เราเห็นอยู่ในห้องครับ รูปแบบการจัดห้อง duplex ห้องนี้ เขาจะไม่ได้จัดออกมาเหมือนห้อง duplex ตามคอนโดมิเนียมที่เราคุ้นเคยกันนะครับ แต่เขาพยายามจะจัดออกมาให้มันได้อารมณ์เหมือนบ้านครับ เป็นบ้านสองชั้นขนาดเล็กๆที่ตั้งอยู่ในคอนโดมิเนียมครับ พื้นที่ชั้นหนึ่งจะกลายเป็นพื้นที่ Common Area ครับ ที่ให้สมาชิกทุกคนมาใช้งานร่วมกัน เขาก็จะวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาด หก ที่นั่ง ซึ่งเวลานั่งจริงๆจะนั่ง แปด คนก็พอได้ครับ ส่วนพื้นที่ทางด้านนี้ก็จะเป็นโซฟานั่งเล่น ซึ่งในโครงการเนี่ยเขาจะไม่เอาทีวีมาติดนะครับ เพราะว่าบ้านตากอากาศหลายๆคนไม่ได้ชอบที่จะให้มีทีวีในบ้านครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนดูทีวีแล้วอยากจะติดทีวีเอง ตรงนี้สามารถติดทีวีไซส์ใหญ่ระดับ เจ็ดสิบ นิ้วได้สบายๆครับ ห้องนี้จะมีสระส่วนตัวด้วยครับ โดยสระเนี่ยจะตั้งอยู่ติดกับส่วนของ living area มีประตูบานเลื่อนกั้นแบบนี้ครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเปิดออกได้สุดแบบนี้เลย เพราะมันเป็นประตูสามชิ้นครับ ตัวประตูพอเปิดออกเนี่ยมันจะเชื่อมพื้นที่ระหว่างตัวสระกับส่วนของพื้นที่นั่งเล่นเข้าด้วยกันครับสระนี้เป็นสระความกว้างประมาณ สองจุดแปด เมตร ความยาวประมาณ เจ็ด เมตรครับ ไม่ได้เหมาะกับการว่ายออกกำลังกายจริงจัง เพราะว่าเราสามารถที่จะเดินออกไปว่ายน้ำที่สระใหญ่ของส่วนกลางได้แบบจริงจังเองอยู่แล้ว ตรงนี้มันเหมาะกับการเล่นน้ำแช่น้ำเล่นของสมาชิกในครอบครัวมากกว่า และเขาก็จะมีพื้นที่เด็กสำหรับนั่งเล่นที่ปลายสระครับ ส่วนในเรื่องของ privacy ตรงบริเวณแนวริมสระจะปลูกแนวรั้วต้นไม้ไว้ให้แบบทึบเลยครับ ซึ่งเวลาเราอยู่ในพื้นที่ส่วนกลางเรามองเข้ามาด้านในแนวรั้วต้นไม้มันจะบังแนวสายตาได้มิดชิดเลยครับ ส่วนพื้นที่ใช้งานอื่นๆทางด้านนี้เขาจะทำเป็นครัวครับ ซึ่งตัวครัวเนี่ยก็จะทำออกมาให้มี island ตัวกลางสำหรับวางอุปกรณ์ของตกแต่งอะไรต่างๆ ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวตามมาตรฐานครับ จะไม่ได้เป็นครัวใหญ่นะครับ เพราะนี่เป็นบ้านตากอากาศ เราคงไม่ได้มาทำอาหารอะไรจริงจังอยู่แล้ว เขาก็จะมีเตา มีเครื่องดูดควันมาให้ มีซิงค์ล้างจานสองชุด ส่วนตู้เย็นเนี่ยจะมีตำแหน่งวางตู้เย็นไว้ที่ตรงนี้ เราสามารถที่จะจัดตู้เย็นขนาดใหญ่มาวางตรงนี้ได้สบายๆเลยครับ ส่วนผนังทางฝั่งนี้เขาจะทำเป็นตู้เก็บของครับ เราสามารถที่จะเก็บของจุกจิกอะไรต่างๆ ไว้ตรงนี้ได้ครับ แต่ถ้าเราอยากจะเก็บของชิ้นใหญ่ ๆ หรือเก็บพวกอุปกรณ์ของเล่นอะไรต่างๆ ที่เอาไปใช้ที่หาดสำหรับเด็กๆ ก็สามารถที่จะเก็บเอาไว้ที่ห้องใต้บันไดตรงนี้ได้เช่นเดียวกันครับ ชั้นล่างนี้จะมีห้องนอนอยู่หนึ่งห้องทางด้านนี้ครับ จะมีตู้เสื้อผ้าซ่อนอยู่ในผนังไว้ให้เรียบร้อยแล้ว รวมถึงปลายเตียงเราสามารถติดทีวีเพิ่มได้ครับ ความพิเศษของห้องนอนล่างห้องนี้ก็คือ มันสามารถที่จะ access ออกไปยังบริเวณสระว่ายน้ำหรือเดินทะลุออกไปใช้พื้นที่ส่วนกลางได้ง่ายครับ แต่ห้องนอนห้องนี้จะไม่มีห้องน้ำในตัวนะครับ เพราะห้องน้ำเขาเอาออกไว้ทางด้านนี้ครับ ห้องน้ำห้องนี้พอเปิดประตูเข้ามาจะเจอตัวอ่างล้างหน้าที่เขาทำเป็นเคาน์เตอร์อ่างแบบนี้ ส่วนโถสุขภัณฑ์จะเป็นของ American Standard ตัวห้อง shower box ก็ออกแบบมาสำหรับคนตัวใหญ่ใช้งานสะดวกเช่นเดียวกัน เพราะเขาให้พื้นที่อาบน้ำมาเยอะพอสมควรเลยครับ ตัวบันไดที่เขาทำมาจะวางอยู่ตรงกลางของห้องเลยนะครับ ซึ่งตัวบันไดด้วยตัวของมันเองอ่ะมันจะเป็นพื้นที่ double volume เพดานสูงอยู่แล้ว ดังนั้นพอเขาเอาบันไดมาวางไว้กลางห้อง มันก็เลยทำให้ห้องดูโปร่งโล่งโดยไม่จำเป็นต้องใส่พื้นที่ double volume มาให้สิ้นเปลืองครับ ชั้น สอง จะมีห้องนอนอยู่ สอง ห้องครับ ห้องแรกทางด้านนี้จะเป็นห้องนอนรองครับ ซึ่งจะวางเตียง สาม ฟุตครึ่งไว้ สอง เตียง พื้นที่ทางด้านนี้จะอยู่ติดกับส่วนของผนังรับวิวครับ เวลาเราเปิดออกมาเราจะเจอพื้นที่ของสวนที่เป็นพื้นที่สวนส่วนกลาง แล้วก็มองเห็นตัวต้นมะขามต้นใหญ่ที่เขายังคงเก็บอนุรักษ์เอาไว้ครับ แต่ต้องบอกทุกคนแบบนี้นะครับ ตัวห้องนี้จะพอมองเห็นทะเลถ้าตั้งใจมองดูนะครับ แต่จะไม่ได้มีผนังรับวิวที่ facing ออกไปยังส่วนของพื้นที่ทะเลครับ ซึ่งก็อย่างที่ผมเล่าให้ทุกคนฟังในเรื่องข้อบังคับของความสูงของอาคารนะครับ ห้องลักษณะแบบนี้มันจะไม่ได้เห็นวิวแนวมุมสูงเหมือนอาคารสูงติดทะเลอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ได้ก็คือความ Privacy และอารมณ์ที่มันเหมือนบ้านแบบที่เขาพยายามทำให้เราดูครับ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าครับ ซึ่งไม่ได้ทำตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่มาให้ น่าจะเพียงพอต่อการเก็บเสื้อผ้าและเก็บของสำหรับเด็กสองคนอยู่แล้ว ส่วนทางนี้จะเป็นห้องน้ำครับ ตัวห้องน้ำของห้องนี้จะได้เป็นเคาน์เตอร์ที่ใหญ่กว่าเคาน์เตอร์ห้องน้ำด้านล่างนะครับ แต่การตกแต่งจะเหมือนกันรวมถึงวัสดุด้วย ตัวโถสุขภัณฑ์ก็ยังเป็นของ American Standard แบบเดียวกันครับ ส่วนพื้นที่ทางด้านนี้ก็จะเป็น shower box ครับ ห้อง master bedroom จะอยู่ตรงข้ามกันครับ พอเปิดประตูเข้ามาเราจะเจอส่วนของพื้นที่ห้องนอนเลยครับ ซึ่งเขาก็จะวางเป็นเตียง หก ฟุตมาให้ พื้นที่หัวเตียงอ่ะมันไม่ได้เหลือเยอะมาก เขาก็จะวางเป็นโต๊ะหัวเตียงไว้ฝั่งเดียวครับ ระยะดูทีวีเหลือเฟือครับ เราสามารถจัดทีวีจอใหญ่มาใส่ได้ครับ ส่วนพื้นที่ของห้องนอนนี้จะมีระเบียงส่วนตัวด้วย ซึ่งตัวระเบียงของเขาเนี่ยก็จะกั้นเป็นกระจกนิรภัยมาให้ เวลาเรามองออกไปจะไม่มีอะไรบดบังสายตาให้เกะกะครับ ตัวห้องน้ำของห้องนี้จะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือเขาทำเป็น sexy bath ที่ใส่กระจกโค้งเข้ามุมแบบนี้มาให้ ดังนั้นเวลาแฟนเราแช่น้ำหรืออาบน้ำเนี่ยเราสามารถมองเห็นกันและกันได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบอยากจะอาบน้ำแบบ private หน่อย ก็สามารถที่จะติดฟิล์มฝ้าเพิ่มได้ครับ ห้องน้ำเนี่ยจะกั้นด้วยประตูบานเลื่อนแบบนี้ครับ พอเปิดประตูออกมาปุ๊บเนี่ยเราจะเจอส่วนของพื้นที่ส่วนแห้งครับ ซึ่งอันนี้เขาก็จะวางเป็นอ่างล้างหน้าไว้ให้ครับ ส่วนโถสุขภัณฑ์จะอยู่ด้านถัดมา อันนี้ก็จะเป็นของ American Standard เช่นเดียวกันครับ ส่วนพื้นที่ส่วนเปียกหรือส่วนอาบน้ำเนี่ยก็จะกั้นแยกโซนมาเลยครับ ตรงนี้จะมีทั้ง shower rain shower รวมถึงตัวอ่างอาบน้ำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แต่ตัวอ่างเขาอาจจะเล็กนะครับ ดังนั้นเนี่ยคนตัวใหญ่ๆลงไปแช่เนี่ยอาจจะรู้สึกอึดอัดหน่อยครับ มาถึงตรงนี้หลายคนจะเริ่มสงสัยละว่า เอ๊ะ แล้วตู้เสื้อผ้ากับตู้เก็บของอะไรต่างๆในห้องนี้มันไปอยู่ที่ตรงไหน มันอยู่ด้านนี้ครับ ตรงนี้จะมีประตูกั้นอีกชุดหนึ่งซึ่งเราสามารถที่จะล็อกได้หรือคลายล็อกได้ครับพอเปิดออกมาปุ๊บจะเจอโถงเล็กๆโถงหนึ่งซึ่งตรงนี้จะเป็นส่วนที่เขาวางตู้เสื้อผ้ารวมถึงตู้เก็บของไว้ให้ มันเป็นพื้นที่โฟเย่เล็กๆครับ ซึ่งเชื่อมอยู่กับส่วนของประตู ที่เวลาเราเปิดปุ๊บ จะออกไปยังส่วนของชั้นสองของอาคารได้ครับ เพราะอย่าลืมว่านี่คือห้อง duplex ที่มีทางเข้าออกทั้งชั้นหนึ่งและชั้นสองเลยครับ ดูโครงการกันเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะมาสรุปให้ฟังครับ ว่าผมคิดยังไงกับตัวโครงการนี้ครับ เริ่มที่ตัวทำเลก่อน ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่สุดของตัวโครงการครับ ตัวทำเลไม่ต้องพูดเยอะครับ เพราะว่าที่ดินของหัวหินเนี่ยมันเหลือน้อยเต็มทีโดยเฉพาะที่ดินติดหาด และที่ดินที่อยู่ติดหาดด้วย แถมอยู่ติดถนนทางด้านหน้าด้วย ยิ่งหายากเข้าไปใหญ่ครับ ซึ่งตำแหน่งที่ตั้งของตัวโครงการมันทำให้ยิ่งน่าสนใจเข้าไปอีกครับ เพราะว่าตัวโครงการนี้ไม่ได้อยู่ติดถนนกับติดหาดอย่างเดียว แต่เขาอยู่ใน location ที่อยู่ตรงข้ามกับตัว Market Village เลย อันเป็นหนึ่งในศูนย์กลางอารยธรรมของหัวหินครับ ดังนั้นเนี่ยลูกบ้านเวลาอยู่ที่นี่สามารถที่จะเดินไปกินไปซื้อของไปอะไรต่างๆ เพียงแค่ข้ามสะพานลอยไปก็ถึงเลยครับ ไม่ต้องขับรถวนไปวนมาให้ลำบาก ส่วนเวลาจะลงหาดก็เดินออกจากห้องเองลงหาดไปได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปไหนไกลครับ บริเวณหาดที่เป็นจุดที่ตั้งของตัวโครงการก็เป็น prime location ที่น่าใช้งานอยู่แล้ว ส่วนตัว Facility ของโครงการเขาจัดมาเยอะครับ แทบจะเรียกว่าเราได้สวนน้ำอยู่ภายในโครงการด้วยซ้ำเพราะว่าพื้นที่สระว่ายน้ำของที่นี่มันมีเยอะมากครับระดับ สองพัน ตารางเมตรเลย แล้วก็มีทั้งสระว่ายน้ำแบบว่ายน้ำจริงจังอยู่ติดหาด รวมไปถึงสระว่ายน้ำแนว retreat แบบรีสอร์ทที่แอบซ่อนกระจายอยู่ในพื้นที่ส่วนกลางด้านในครับ ถ้าเท่านั้นยังไม่พอตัวห้องบางห้องก็จะมีสระส่วนตัวแบบห้องที่ผมพาทุกคนไปดูด้วยนะครับ รูปแบบห้องของที่นี่เป็นหนึ่งในหัวใจที่โครงการประสบความสำเร็จเช่นกันครับ เพราะว่าเขาทำออกมาโดยเข้าใจบริบทของคนที่อยากมีบ้านตากอากาศที่หัวหินครับ เพราะว่าหัวหินมันเป็นเมืองสงบครับที่เหมาะกับการมาพักผ่อนทั้งครอบครัว เป็นเมืองท่องเที่ยวที่ไม่ได้มีแสงสีเสียงหรือแหล่งบันเทิงยามราตรีเหมือนที่อื่นครับ เต็มที่ตอนคืนก็ออกไปเดินตลาดโต้รุ่ง ซื้อของกินเล็กๆน้อยๆกลับมากินด้วยกันที่บ้าน หรือถ้าเกิดมาตรงกับช่วงวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์ ก็สามารถไปเดินตลาดซิเคด้าได้ ดังนั้นรูปแบบห้องที่โครงการทำมาเขาเลือกที่จะทำเป็นห้องใหญ่ แบบที่เหมาะที่จะอยู่กันเป็นครอบครัว มันจึงทำให้ไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของการขายครับ ตัวโครงการเขายังมี service ระดับสูงมาให้ด้วยทั้ง butler concierge รวมถึง service มาตรฐานอื่นๆ แถมยังสามารถจ่ายเงินเพิ่มเพื่อซื้อ service ที่มัน extra ขึ้นมาได้ด้วยครับ นอกจากนี้ลูกบ้านทุกคนยังได้สิทธิ์เป็นสมาชิกของ ไอ เอช จี Reward Club ซึ่งจะได้ในระดับสูงสุดคือ Diamond Elite เลยนะครับ อันนี้มันจะไม่ได้จำกัดเรื่องของบริการเฉพาะในโครงการละ แต่จะลามไปในระดับประเทศและในระดับ International ด้วยครับ ตัวสิ่งอำนวยความสะดวกอีกอันหนึ่งที่สำคัญสำหรับการมาพักผ่อนเป็นครอบครัว ก็คือ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง Social Club ครับ อันนี้จะไม่ได้อยู่ในโครงการนะครับ แต่จะเป็นเหมือนกับคาเฟ่ที่อยู่ติดกับโครงการที่เราสามารถจะมีประตู Access ไปใช้งานได้สะดวกครับ ดังนั้นเวลาเราพาเด็กๆมาเล่นน้ำทำกิจกรรมอะไรต่างๆ เราอยากจะสั่งขนมสั่งเครื่องดื่ม หรือแม้แต่อาหารทานง่ายๆ ก็สามารถที่จะใช้บริการได้ตลอดเวลาครับ อันนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญอันหนึ่งเพราะทำให้เราสามารถที่จะอยู่และใช้งานได้ตลอดทั้งวันจริงๆ โดยที่ไม่ต้องออกไปไหนเลยครับ อีกข้อหนึ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนคือ โครงการนี้มันเป็นโครงการสร้างเสร็จพร้อมอยู่ รวมถึงขายแบบ full fur ครับ เราสามารถที่จะเดินดูเดินเลือกห้องของจริงได้ โดยที่ห้องเหล่านั้นมันพร้อมโอน จ่ายเงินปุ๊บสามารถเข้าอยู่ได้เลยครับ ทุกคนครับ ทุกโครงการไม่มีโครงการไหน perfect ครับ แต่ละโครงการน่ะจะต้องมีข้อดีข้อด้อยปะปนกันไปเสมอ โครงการนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ถึงแม้โครงการจะมีข้อดีเยอะในเรื่องของตัวทำเลที่เป็น rare item เป็นทำเลหายากที่ยากที่จะเกิดขึ้นในปัจจุบัน รวมถึงตัว service อะไรต่างๆ Facility ที่เขามีให้ มันก็เยอะแยะมากมายถือเป็นข้อดีที่ผมพาทุกคนมาดูอยู่แล้ว แต่ข้อด้อยของเขาก็คือมันทำให้ราคาของตัวโครงการนี้มันอยู่ในระดับที่สูงมากเมื่อเทียบกับโครงการอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงครับ ตัวระดับราคาที่โครงการเขาตั้งมาเนี่ยมันตอบสนองความคุ้มค่าทางใจมากกว่าความคุ้มค่าทางการเงินครับ และผมเชื่อว่าสำหรับคนที่ไม่ได้ติดขัดปัญหาทางการเงิน สิ่งนี้มันคุ้มและมีหลายคนที่ชอบครับ ซึ่งมันก็ตอบออกมาจากยอดขายอยู่แล้ว เพราะโครงการนี้เกือบจะโซเอาเหลือห้องขายอยู่ไม่ถึง สิบ ห้องเองครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดที่ผมพาทุกคนมาดูในวันนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะติดตามรายการ หรืออยากจะดูรายการย้อนหลัง สามารถเข้าไปกด subscribe ได้ที่ช่อง YouTube Channel ของ mr.oe ครับ หรือจะติดตามผ่าน Facebook Fanpage mr.oe ก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับวันนี้ผมขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ